ประโยชน์ของฝายแกนซอยซีเมนต์เพื่อแก้ภัยแล้งฝายแกนซอยซีเมนต์มีคุณสมบัติพิเศษเฉพาะตัวที่มีร่องแกนลึกและยาวตัวแกนฝายประกอบด้วยวัสดุเพียงสามอย่างคือปูนผงดินน้ำโดยผสมปูนผงและดินให้เข้ากันจากนั้นสเปรย์ด้วยน้ำก่อนทำการบดอัดแน่นมีอัตราส่วนผสมปูนผงต่อดินประมาณหต่อยี ในร่องแกนซอยซีเมนต์ประกอบด้วยเม็ดดินที่มีแรงยึดเหนี่ยวกันอย่างเหนียวแน่นมีคุณสมบัติที่ลดอัตราการซึมผ่านได้ดีพื้นผิวมีความหยึกหยักและมีความคดเคี้ยวจึงช่วยชะลอการเดินทางของน้ำและเก็บกักน้ำได้ปริมาณที่มากกว่าฝายแบบไม่มีร่องแกนน้ำที่ถูกเก็บกักอยู่บริเวณหน้าฝายจะซึมซับเข้าไปภายในตลิ่งทั้งสองฝั่งเกิดการสะสมมากขึ้น โดยการขยายขอบเขตออกไปจนเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำลดการสูญเสียเนื่องจากการระเหยและลดอัตราการไหลทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ส่วนของน้ำที่ซึมผ่านลงในใต้ดินก็จะถูกขวางกั้นด้วยร่องแกนซอยซีเมนแรงดันและความเร็วของน้ำจะลดลงทำให้น้ำไม่สามารถเดินทางต่อไปได้สะดวกจึงแทรกเข้าไปสะสมภายในช่องว่างของชั้นใต้ดินมากยิ่งขึ้นเรื่อยเมื่อเข้าสู่ฤดูแลง้ง ระดับในลำน้ำจะลดลงน้ำที่เก็บเอาไว้ก็จะซึมผ่านออกมาจากตลิ่งทั้งสองฝั่งจากนั้นก็จะค่อยๆเติมลงไปในลำน้ำช่วยรักษาระดับน้ำให้คงที่เป็นระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นในทุกภูมิภาคหากมีฝายชนิดนี้อยู่ในลำน้ำหลักและลำน้ำสาขาแกนของฝายก็จะทำหน้าที่เป็นขอบสระขนาดใหญ่มีความพิเศษตรงที่มีน้ำใต้ดินผ่านเข้ามาเติมน้ำในสระใหญ่นี้ตลอดฤดูกาล การบริหารจัดการน้ำในลำน้ำที่มีฝายแกนซอยซีเมนต์กั้นอยู่นั้นสามารถทำได้ง่ายเนื่องจากฝายแต่ละแห่งในลำน้ำทำให้น้ำมีระดับคงที่เป็นขั้นบันไดและฝายทุกแห่งยังมีท่อที่ช่วยระบายน้ำจากฝายตัวบนลงสู่ฝายตัวล่างเพื่อปรับระดับน้ำให้มีความสมดุลด้วยเนื่องจากระดับสันฝายแกนซอยซีเมนต์มีระดับที่ไม่สูงมากนักจึงไม่มีผลกระทบต่อการยกตัวของระดับน้ำเมื่อมีน้ำท่วมหลกัก ยังช่วยชะลอกระแสน้ําเพื่อลดความรุนแรงของอุทกภัยทางด้านท้ายน้ําลงช่วยชะลอการระบายน้ําออกจากตลิ่งจึงลดปัญหาตลิ่งพังเนื่องจากระดับน้ําในลําน้ําที่ลดลงอย่างรวดเร็วฝายแกนซอยซีเมนเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการหน่วงเวลาให้น้ําและความชุ่มชื้นอยู่บนผืนแผ่นดินให้นานที่สุดช่วยเก็บกักน้ําบนดินและสะสมน้ําใต้ดินให้มีความจุมากขึ้นทุกปี ช่วยให้ทรัพยากรน้ำในประเทศไทยมีความมั่นคงอย่างยั่งยืนสมดังพระราชปณิธานสืบไป